โอ้โหโอ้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  โอ้
เอาพี่เนี่ยจะไปทางกันเหรอ ไป
โอ้โอ้
บอกไว้
เสกเสกไปพูดละเสก โอ้ เสกมาเพชรมันยางไปเองบ่
ให้มันแหลมไปเถอะ
เพชรแรกไปแล้วเสกเพชรแรกไปแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย เฮ้ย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 
แลมใช่ เอาไป โอ้ยไปพุ่น
ไหน
โอ้ยบอดี้ปี
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อีกตัวนึงเด อีกตัวนึงเด โอ้โอ้ โอ้คึกคึกพี่น้อง เออ โอ้ เสก คุณตามา คุณตามา เฮ้ย เพชรบอกเพชรมาหาสาวกัน เออ เสร็จแน่เพชรเองเล่น ลงมาเล่นป่าข้าวคุณตา เองเสร็จแน่ ยิ้มอะไรเสกยิ้มอะไร เสกครับเสกตัวเปิดครับ เอ้าทำไมเดินมาฝั่งเนี้ย ทำไมเดินมาฝั่งนี้
ผมเก็บขี้ควาย
เขามาเก็บขี้ควาย จริงวะ ฮะ
จริง
โอ้ เดินมาแล้วเดินมาแล้วเสกเดินมาแล้วเสกเสกเดินมาแล้วเสก เห็นแน่เสกเอง ดูปิดไว้เสก
ว่าอะไร
เดี๋ยวบุกบุยเล่นนะเดี๋ยว บุกบุยเล่นด้วยใช่
เขาออกพากันปิดแน่ประตูนี่ปล่อยไว้ให้มันงอกเว้ยเรื่องของเขา
เห็นไหม เห็นวะ
เพื่ออยากยืนหาที่เป็นที่ชายแดนตามภาษา
เออ อะไรเพชรได้ยินไหมเพชร ฮะเพชร
ไปแล้วก็พากัน
เออ
ลาออกก็ปิดเข้าก็ปิด เรื่อง ง่าย
เรื่องง่ายๆเรื่องกล้วย
ๆบ่ได้
ๆนี่ครับแม่นี้ครับ หนึ่ง เอาไปเสกเอาไปเออ เขาก็ปิดเขาก็ปิด เรื่องกล้วยๆนี่กัน โอ้ ยังไม่ได้ อันนี้เลยนะครับไป ดูช้าง ต่อ เปิดน้ำให้ควายก่อนนะฮะ แม่ ดีนะเอาขึ้นมาแล้วตะกี้เนี่ย งั้นเสกหัวแตกแน่เสก แม่เปิดน้ำนะ
เวลาเปิดน้ำไอ้คนไอ้คนเขาเรียกเขาเรียกไทยเด้อน่ะอยู่ที่นั่น
หันตัวทุเรียน
เด้อ นั่นแหละเราทางพ่อนั่นแหละก็นั่นแหละ
ไอ้เสกเสกว่าอะไรไหม เสกว่าโอ้วันนี้คุณตาไม่อยู่ เพชรเพชร เพชร เออ เปิดน้ำให้ควายนะครับ คุณแม่ก็ยุ่งกับการทำกับข้าวให้ แล้วก็เลี้ยงหลานด้วยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้มาดู นานๆมาดูที ดูเพชรกำลังชนกับผู้สาวได้ไหม ชนกัน ผู้สาวนี่ก็ไม่ยอมนะ เอาละครับ เฮ้ย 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 งัดกันแล้ว เฮ้ย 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 เสียงดังฟังชัด โอ้โห เพชรบอกกระโดด โอ้โห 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 ตัวเมียนี้ก็สุดยอดของตัวเมียนะ ตัวเมียเขาไม่ยอมตัวผู้นะครับ เนี่ย โอ้โห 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 ลำใหญ่เลยครับ สู้กันนะครับผม ไอ้ตัวผู้ก็พยายามวนนะ เพราะตัวเมียไม่ยอม ไปแล้วคุณตาเนาะ คุณตาแบก ไม้ไปทำอะไรอีกเนาะคุณตา เย่ อะไรครับ ถ้าเป็นคนก็หยิกกัดข่วน มันอะไรครับ คุณตาอยู่นู่นแล้ว แบกไม้ เสกโดนแล้ว เสกสู้สู้ เสกสู้ตาย เสกไว้ลายสู้ตายสู้สู้ เสกสู้สู้ เสกสู้ตาย เสกไว้ลายสู้ตายสู้สู้ เสกสู้สู้ เสกเองคือความหวังของหมู่บ้านนะน้อง คนขยันเชียร์ไม่ช่วย เสกคนขยันนะครับ เสกสู้สู้ เสกสู้ตาย เสกไว้ ผมก็ขยันนะไม่เป็นไรผมต้องไปดู ช้างต่อนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยจะไปถ่ายควายเล่นน้ำแล้วถ้าเล่นนานกว่านี้นี่บ้านแตกแน่ครับอ้าว สวัสดีครับ